ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล่องที่ประมูลมาจากเว็บเว็บหนึ่งนะครับ เราจะมาดูว่ามันมีอะไรมั่งที่ผมประมูลมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ที่จำได้ว่าผมประมูลมาจะมีเตาแก๊สปิกนิกครับที่เอาไว้ออกภาคสนามนะฮะ นี่ครับมาแล้ว มีเตาแก๊ส โปรเจคเตอร์ไฟ ตอนนี้ก็เป็นสายรัด cable tie น่าจะห้าบาทนะจำได้ที่ประมูล น่าจะห้าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นกางเกงใน เกงในผู้ชายนะฮะกล่องนี้ก็ประมูลมาประมาณเจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยกว่าบาท ผมว่าก็คุ้มนะ อันนี้เป็นร่มสูบไอไม่ใช่ร่มครับ เป็นที่สูบลมจักรยานครับ ติดจักรยานได้เลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้อง ขา ขากล้องนะครับ เอาไว้จับมือถือก็โอเคอยู่ นี่ก็เป็นไฟครับ ไฟ ไฟโปรเจคเตอร์ หรือว่าไฟเลเซอร์ เนี่ยฮะ ของจีนแดงแน่นอน มีสายไฟ มีขาตั้งกล้อง อันนี้ก็เป็นไฟ นี่ครับ ก็ถูกดีครับ อันนี้ก็เป็นไฟ ไฟเทค อีก อีกอันหนึ่งฮะ โถ ใส่มาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ไม่ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ผมสนใจไอ้นี่ครับ มันจะเป็นเตาแก๊ส เป็นเตาแก๊สภาคสนามนะครับ เอาไว้ ออกไปเดินป่าหรือว่าอะไรแบบนี้ อันนี้ที่ผมตั้งใจซื้อมาว่าผมจะเอาไว้รีวิว จะเอาไว้รีวิว ในการทำ ผมจะทำกับข้าว ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ว่าอันนี้ผมก็ซื้อแก๊ส ผมซื้อแก๊สกระป๋องมาไว้แล้วด้วย เดี๋ยวผมจะลองนะว่ามันจะโอเคไหม ซื้อแก๊สกระป๋องมาไว้แล้ว นี่ครับแก๊สกระป๋อง ก็ร้อยห้าสิบกว่าบาท สามกระป๋อง เราจะลองใส่ดูนะ มันจะโอเคไหมโอ้โอเคเลยครับ ถ้าเป็นเหมือนเตาแก๊ส โอ้ร้อนด้วยฮะโอเคครับ อันนี้ที่ผมซื้อมาที่ผมสนใจคือ ผมจะเอามารีวิวในการทำอาหารนะฮะ ผมจะเป็นทำผมจะใช้เตาแก๊สอันนี้แหละ จะทำเป็นอาหาร แล้วแต่อาหารนะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าน่าจะผมจะทำเป็นข้าวผัด น่าผมจะทำเป็นข้าวผัดนะ ข้าวผัด ข้าวผัดทุกชนิดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลง ก็ให้ท่านผู้ชมติดตามชมคลิป กดช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก ครับ สวัสดีครับ